นี่ครับท่านผู้ชม จะพามาชิมครับ ไส้กรอกห่มผ้านะครับ วันนี้มีเบรกนัดเบรกประมาณสักห้าร้อยชิ้นนะครับ วันนี้ ของ <coughs> อ่าแผนกกีฬานะครับ โรงเรียนคลองกิ่ววิทยานะครับ ซึ่งเอาเด็กมาอบรมวิชาฟุตซอลนะครับ อันนี้คุณตัวก็เตรียมตัวครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะมาชิมดูเขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาทำเท่าไหร่ไม่หมดนะครับ ไม่ใช่ไม่หมดทำอะไรไม่พอ
ทำเท่าไหร่ไม่หมด
อ่าดูครับ เดี๋ยวคุณตัวจะเปิดให้ดูอ่ะ
อร่อยจนกินไม่หมด
นี่ครับ วิธีก็ง่ายๆ เปิดได้มือเดียวครับนี่เพราะยังตอนนี้ยังไม่ได้ล็อกครับนี่ปึ๊บเปิดมาอย่างนี้นะ
โอ้ยความ
ครับอร่อยมากครับ ต่อไปเราก็หยิบออกมาอย่างนี้นะท่านผู้ชมหยิบปุ๊บออกมานะครับเขาทาซอสทาอะไรไปแล้วนี่ นี่ครับ เดี๋ยวคุณตัวจะชิมกับกาแฟวันนี้ นี่ครับลองชิมก่อน อืมคำแรกผ่านไป นุ่มครับมันนุ่ม อืม
ว่าเป็นยังเพื่อนวินมันก็หนัก
ขนมปังเกรดเอเนี่ย ใช่ไหม ท่านผู้ชม ฟาร์มเฮาส์นะเนี่ยขนมปัง อร่อยระดับนี่เลย อืม นี่ครับ นี่ก็กาแฟร้อนๆอืม อืม แล้วคุณตัวซดกาแฟก่อนอืมวางไว้ก่อน ซอสมันอร่อย
อร่อยซอสนะ
โอ้ยเข้าที่มากเลยครับเข้ากันมากเลยอืมผักก็ปลอดสารนะครับเนี่ย
โอ้ย
ผักปลูกเองนะครับผักสลัดปลูกเองเนี่ยเห็นไหมครับใส่สลัดไปหน่อยหนึ่งสลัดแก้ว นะครับสั่งได้นะครับผม
ก็ครบเลย
ผักกาดแล้วก็
บ่ได้นับ
ขนมปังนะครับสดมากไส้กรอกก็ไส้กรอกระดับพรีเมียมครับไส้กรอกเยอรมัน
ไม่คิดนับกันเลย
นี่ครับใครสนใจนะครับทักมาทางเพจแม่ตุ๊กกี้ชาแนลเลยนะครับกูตัว confirm นะครับ อืม อร่อยห้ามใจไม่อยู่